สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เนี่ยอยู่ผมกับ James Sense เองนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราอยู่กับการสร้างเกมนั่นเองนะครับซึ่งแอปนี้เนี่ยเป็นแอปสร้างเกมในมือถือนั่นเองนะครับก็ในคอมเนี่ยก็สามารถทำงานได้เหมือนกันนะซึ่งเจ้าแอปแอปนี้นะครับเราสามารถสร้างเกมแล้วเนี่ยก็ให้คนอื่นเนี่ยเข้ามาเล่นใน map ที่เราเนี่ยสร้างได้นั่นเองนะครับซึ่งผมเนี่ยเคยรีวิวเจ้าเกมเกมนี้เนี่ยไปรอบหนึ่งนะครับซึ่งมีคนมาเล่นใน map ของผมเนี่ยถึงสิบเก้าคนเลยนะซึ่งผมก็งงนะครับว่ามาเล่นกันทำไมเพราะว่าใน map นั้นเนี่ยมันไม่ได้สร้างอะไรเลยนะครับมันมีแค่คนอยู่สองคนแล้วก็สร้างภูเขาขึ้นมาลูกหนึ่งนะครับก็ยังมีคนเข้ามาเล่นนะโอเคก็สำหรับใครนะครับที่มีความคิดสร้างสรรค์ในการสร้างเกมนะครับสามารถเล่นเจ้าเกมเกมนี้แล้วก็สร้างได้นะอ่ะซึ่งตอนนี้เนี่ยเป็น map ที่เขาแจกฟรีนะครับซึ่งผมเนี่ยลองโหลดเข้ามาเล่นดูนะครับโอเคแต่ผมเนี่ยสามารถสร้างปรับแต่งเพิ่มเติมได้ด้วยนะตัวผมยังไม่ขอสร้างแล้วกันนะครับขอเล่นให้เพื่อนได้ดูก่อนแล้วกันนะครับว่ามันสามารถเล่นได้จริงนะครับไอ้พวกตัวละครเหล่านี้เนี่ยเราสามารถกดตั้งค่าได้หมดเลยนะครับว่าจะให้มันเป็นฝั่งสีอะไรนะครับซึ่งมีหลายฝั่งมากนะครับมีทั้งหมดแปดฝั่งนะแต่ว่าผมเนี่ยก็เซตเรียบร้อยแล้วนะครับให้ฝั่งสีแดงเนี่ยเป็นฝั่งคู่ต่อสู้ของเรานั่นเองนะฮะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมสอนเล่นเนาะโอเคให้เราเนี่ยกดคำว่า play เลยนะครับในทำการเล่นของเจ้าเกมเกมนี้โอ้โหเดี๋ยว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  นี่ครับมันสามารถเล่นแล้วก็ยิงแบบนี้ได้นะ scope ได้ด้วยนะครับปืนนะฮะซึ่งเราสามารถไปหาเก็บปืนได้ด้วยนะเพราะว่าผมเนี่ยวางปืนไว้ตาม map ด้วยนะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับเห็นไหมโลกเห็นโลกแล้วเปล่า <laughs> นี่ประมาณนี้โอเคตายนะครับเราสามารถปรับเปลี่ยนให้ตัวละครของเราเนี่ยมันแข็งแกร่งขึ้นกว่านี้ได้นะโอเคขอ reset เกมขึ้นก่อนนะฮะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยว เข้าเป็นเป็นโหมดของการสร้างก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆเห็นไหมว่าเราเนี่ยสามารถสร้างภูมิประเทศต่างๆได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราจะมาเริ่มสร้างกันเลยนะครับโดยการขยายอาณาจักรของพวกเรานั่นเองนะครับโอเคมาดูทีละอย่างแล้วกันนะครับมาเริ่มกันในตอนที่เราเนี่ย เลือกพวกเราลงมาดีกว่านะครับมันจะมีโหมดของไอเทมต่างๆนะครับผมจะเลือกเป็นฮีโร่ลงมาก่อนนะครับเพราะว่าตัวละครอย่าง เหมือนพวก Star Wars อะไรแบบนี้เนี่ยมันไม่ถนัดผมไงผมต้องเป็นแบบพวกอัศวินอะไรประมาณนี้นะครับเฮ้ยแต่ว่ามันก็ไม่สมจริงดิ เออเดี๋ยวเราต้องเลือกตัวละครก่อนนะครับเราจะเลือกเป็นอะไรดีต้องมีพรรคพวกนะครับผมขอเลือกเป็นไอ้สองตัวนี้เข้ามาอยู่ฝั่งผมแล้วกันปึ๊บเวลาเรากดเข้ามานะครับมันจะเข้ามาที่มันหมุนอยู่เนี่ยมันเราสามารถเสกมันลงมาได้นะครับผมจะเอาไอ้ตัวละคร พวกนี้ลงมาช่วยเรานะครับอ่ะเป็นลูกน้องของเราไปแล้วก็ ทำการเอายานลงมา ยานนี่ขี่ได้ป่าวเนี่ย ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแล้วก็เอาลูกน้องที่เราเนี่ย summon ออกมาเมื่อกี้นะครับเอามันลงไปอีก ปุ๊บลากลงไปครับเราจะให้มันอยู่ฝั่งเดียวกับเราก็ได้นะหรือว่าเราจะเปลี่ยนสีมันก็ได้นะครับแต่ว่าที่เป็นมนุษย์เนี่ยผมจะขอให้อยู่กับฝั่งเราให้หมดแล้วกันนะครับนี่ประมาณนี้นะ นี่นะครับวิธีการเล่นก็คือง่ายๆเลยนะครับกดลากขึ้นมาเพื่อเอามาวางได้นะครับเนี่ยวางไปปุ๊บ เราสามารถปรับเปลี่ยนให้มันเป็นฝั่งเราหรือว่าเป็นฝั่งมันก็ได้ครับซึ่งตอนนี้เนี่ยผมเซตฝั่งคู่ต่อสู้เนี่ยเป็นสีแดงใช่ไหมเราก็สามารถกดที่ตัวละครครับแล้วก็กดเข้าไปที่เป็นเซตให้มันเป็นสีแดงแบบนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าเราจะเป็นสีน้ำเงินนะแล้วก็ถ้าเราอยากเล่นตัวละครตัวอื่นนะครับนอกจากไอ้ นักบินอวกาศคนนี้นะครับอืมเป็นของสหรัฐด้วยนะ เนี่ยเราสามารถปรับเปลี่ยนได้ครับถ้าเราจะเล่นไอ้ตัวนี้ใช่ไหมเรากดที่เป็นรูปจอยเกมนะครับกดเข้าไว้ปุ๊บนี่เราจะสามารถเล่นเจ้าตัวนี้ได้นะครับนี่เดี๋ยวผมให้ดูปุ๊บกดเข้าไปเห็นไหมมันสามารถเลือกได้สองตัวนะครับเราจะเล่นตัวไหนเราจะเล่นตัวนี้ใช่ไหมเราก็กดสตาร์ทไปเลยครับนี่ปุ๊บเห็นไหมนี่เราก็สามารถใช้งานได้แล้วครับ ลุย หุ้ยเป็นปืนโน้ตว่ะ ตึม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 เฮ้ยเอเลี่ยนใหญ่เอเลี่ยนใหญ่เอเลี่ยนใหญ่ ดึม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  โดดทีนึงลอยอย่างริ้วเลยครับคือนี่เนี่ยผมอยู่ใน map ของดาวดวงจันทร์นะน่าจะเป็นดวงจันทร์นะครับโอเค reset มาอีกรอบนึงครับมาเดี๋ยวผมมาให้เพื่อนเนี่ยดูการสร้างอย่างละกันนะครับซึ่งมันสามารถปรับ ระบบของภูมิประเทศได้ด้วยนะครับโดยที่เราเนี่ยกดเข้าไปที่รูปประแจนะครับกดเข้าไปปั๊บอ่ะพอถึงตรงนี้นะครับเราจะไม่สามารถเปลี่ยนเฮ้ยเปลี่ยนได้ดิ โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยให้เพื่อนเนี่ยดูนะครับว่าวิธีการสร้างภูเขาเนี่ยสร้างอะไรนะครับให้เราเข้าไปที่รูปยอดของภูเขาที่สองนะครับเข้าไปปุ๊บเนี่ยเราสามารถกด กดกดแช่ได้เลยนะครับมันก็จะนูนขึ้นมาเงี้ยประมาณนี้ กดแช่ไปประมาณนี้ได้นะครับรูดได้เลยรูดได้เลย ปุ๊บให้มันเป็นเส้นทางอะไรประมาณนี้ได้เลยนะครับก็ใครที่มีความสามารถในการสร้างเมืองแบบเจ๋วๆเนี่ยก็สามารถทำได้เลยนะเนี่ยการสร้างขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วผมเนี่ยอยากจะ ให้มัน ให้ตัวละครของเราเนี่ยมันเจ๋งๆใช่ไหมครับเราสามารถทำได้นะครับโดยการที่เราเนี่ยกดเข้าไปที่ตัวละครที่เราต้องการครับ นี่กดเข้าไปปุ๊บ พอถึงช่วงนี้นะครับให้เข้ามาตรง ที่มันลูดขึ้นลูดลงอ่ะอันเนี้ย นะครับมันจะสามารถตั้ง เอ่อเลือดของเราได้นะครับว่าจะเอาเท่าไหร่เนี่ยผมเลือด รูดแบบสุดเลยแล้วกันนะครับตัวละครของเรามันต้องเก่งกว่าชาวบ้านเขาประมาณนี้อ่ะเลือดสองร้อยครับ Active Right เราก็เอาเยอะๆไปเลยครับในเอาเต็มสุดครับ คือเราสามารถยิงทีเดียวตายได้ <laughs> นะครับอันนี้เนี่ยเป็นแบบโกงๆเขานิดนึงนะครับอ่ะลองดูนะครับว่ามันจะโกงจริงไหมผมจะเลือกเป็นตัวละครตัวนี้นะครับที่ผมเนี่ยเพิ่งปรับมานะครับเราสามารถปรับมุมกล้องได้นะเพื่อนๆยิงแบบนี้เลยนะครับเฮ้ย เฮ้ย ทำไมพวกนั้นมันถึกอย่างทำไมพวกนั้นมันแข็งแกร่งจังวะ มันเป็นไรเราสามารถปรับมุมกล้องได้ด้วยนะเพื่อนๆนะโดยการกดรูปของกล้องตัวนี้นะครับเราสามารถปรับให้เป็น คือมุมมองอะไรมุมมองบุคคลที่สามอ่ะไม่ใช่ดิบุคคลที่สองอะ อะไรประมาณนี้ครับที่มันเหมือนกับ Free Fire นะครับเนี่ยเราสามารถตั้งให้เป็นแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ยิง ปืนมีเยอะนะสามารถปรับเปลี่ยนปืนให้มันได้ โอ้ยิงแรงนะแต่ว่าเลือดเราก็เสียหายเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เนี่ยครับเราสามารถเข้าไปยิงมันอย่างนี้ก็ได้นะ นี่สามารถกด skill วับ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  อ๋อแล้วพวก item เหล่านี้เนี่ยเราเก็บได้ตังค์ด้วยนะเนี่ย ผมอยากรู้ว่ารถขี่ได้หรือเปล่าเดี๋ยวผมขอไปลองให้นะครับ ปึ๊บว้าวขี่ได้ด้วยท่านผู้ชม นี่ครับมันขี่ได้นะท่านผู้ชมนะเฮ้ยนี่มันสมจริงนะโอ้โหนี่พอๆกับ Free Fire นะครับพอๆกับ Free Fire เลย ใครจะบอกดินน้ำมันไม่ใช่นะ โอเค reset มาอีกหนึ่งครั้งครับมาเดี๋ยวเราไปดูเรื่องหัวข้อของอ่า อุปกรณ์ดีกว่านะไปลองดูอุปกรณ์นะครับเราสามารถ summon อะไรออกมาได้บ้างนะครับอขอดูทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันมีของเยอะมากๆนะครับพวกปืนพวกอะไรเงี้ยเนี่ยมันจะมีโหมดหัวข้อของมันที่เขียนไว้อยู่นะครับเนี่ยมีพวกฮีโร่อะไรประมาณนี้นะครับ animal เนี่ยพวกสัตว์ต่างๆอะไรประมาณนี้สามารถปล่อยลงมาได้นั่นเองนะครับ พวกเอเลี่ยนเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันอยู่ด้านไหนวะ มันต้องมีเขียนอยู่นะครับว่าเป็นเอเลี่ยนอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่ามันจะได้ง่ายต่อการค้นหานะครับ เอฟเฟกต์เอ่อ มันยังไม่ขึ้นมานะเอเลี่ยนนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเอเลี่ยนเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับก็เพื่อนๆเนี่ยสามารถเลือกไปเลื่อนๆไปดูได้นะครับ อืมพิมพ์หาก็ได้มั้ง นะครับพิมพ์หาก็ได้ถ้าเพื่อนอยากพิมพ์นะครับก็คือมันจะประมาณนี้แหละนะฮะเราสามารถสร้างมาเล่นได้นะครับปรับภูมิประเทศได้ประมาณนี้นะครับ เอาเอาปรับเอาปรับเป็นดวงดาวอื่นได้นี่นะ เอาแต่ว่าเราเป็นพื้นที่แบบเดิมก็ดีอยู่แล้วนี่นะโอเคเอาเป็นแบบไหนดีวะ แบบไหนดี อ่ะเป็นแบบฝนพิษแล้วกันนะครับเราสามารถเติมน้ำได้ด้วยนะเพื่อนๆนะเนี่ยเติมน้ำเติมไฟเติมอะไรต่างๆได้หมดเลยนะครับ ปึ๊บ เนี่ยให้น้ำขึ้นเยอะขนาดไหนก็ได้นะครับ นี่จะให้น้ำมีประมาณนี้ก็ได้นะฮะ เนี่ยน้ำประมาณนี้นะครับ อ่ะถ้าผมจะให้น้ำประมาณนี้นะครับเราเวลาเรากดเข้าไปเล่นนะครับมันจะเป็นน้ำเห็นไหมนี่นะครับมันจะเป็นพื้นน้ำเฮ้ย ไม่มัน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 เปรี้ยวว่ะตัวเนี้ย นี่ครับมันจะประมาณนี้เนี่ยเราสามารถสร้างน้ำสร้างหินอะไรแบบนี้ได้เลยนะครับคือโคตรดีนะครับนี่ภูเขาที่ผมสร้างขึ้นมาเมื่อกี้เห็นไหม นี่ครับนี่เราสามารถขึ้นไปได้นะกระโดดกระโดดขึ้นไปได้นะครับ กระโดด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 ขึ้นไป ปึ๊บขึ้นไปโอเคประมาณนี้ นี่ครับเราสามารถเดินไปไหนมาไหนได้นะฮะดีมากนะครับคนอื่นสามารถเล่นกับเราได้ด้วยนะ เนี่ย โดดไปโดดไป เวลาสร้าง map เสร็จนะครับมันจะ save ให้นะครับมีที่เราเนี่ยเข้าไปดูได้ตรงที่เรา save นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับสามารถสร้างได้ได้นะครับคือผมอยากจะสร้างแบบจริงๆจังๆดูสักครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆเนี่ยอยากเห็นไหมเดี๋ยวถ้าคลิปนี้เนี่ยมีคนดูเยอะๆเดี๋ยวผมจะสร้างแบบจริงๆจังๆเลยแล้วกันนะครับอืมคือพวกรถนี้สามารถขี่ได้หมดเลยนะ ไอ้พวกนี้เข้าได้ปะ ประตูไม่มีทางเข้านะครับ นี่ครับเหมือนกับว่าดาวตรงนี้กำลังจะล่มสลายแล้ว <laughs> กำลังจะล่มสลายลงไปแล้วนะครับยิงพังได้ไหมเนี่ย ไม่พังวะ ไม่พังไม่พังไม่พัง โอเคไม่พังนะครับก็จะมีประมาณนี้แหละนะครับฝั่งนู้นจะเป็นเจ้าเอเลี่ยนต่างๆ นะครับเอเลี่ยนเยอะนะ เราสามารถ spawn เอเลี่ยนลงมาเรื่อยๆได้เลยนะครับนี่ spawn เอเลี่ยนได้นะซึ่งนี่เนี่ยเป็น map ที่มันมีให้อยู่แล้วนะครับผมเลยเข้ามาเล่นได้นะครับคือเราสามารถสร้างเองก็ได้นะครับแต่ว่าผมขี้เกียจไงเนี่ย spawn เอเลี่ยนลงมาแบบนี้ได้เลยนะ เนี่ย spawn ลงมาเยอะเลยนะครับเนี่ยได้ เนี่ยได้นะครับแล้วก็ปรับธงให้มันด้วยนะครับถ้าให้มันเป็นฝั่งเราก็ได้นะเอเลี่ยนเป็นฝั่งเราก็ได้เหมือนกันนะครับเราจะเลือกเป็นฝั่งสีอื่นก็ได้นะว่าจะตีกับสีแดงก็ตีสีน้ำเงินด้วยนะครับเพื่อนๆเนี่ยตรงตีนมันนะครับมันจะมีสีบอกอยู่ว่าเป็นสีของฝั่งอะไรนั่นเองนะฮะประมาณนี้นะครับก็อันนี้เป็นคร่าวๆแล้วกันนะครับเดี๋ยวในคลิปหน้าเนี่ยเรามาลองรีวิวใน map ต่างๆดูไหมอันนี้ก็จะเป็น map ประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมขอเข้าไปดูก่อนแล้วกันอุ้ย มาดิครับมาดิครับมาดิครับ อุ้ย ตัวอะไรยิงวะ โอ้ผมเสกเอเลี่ยนมาเยอะจัด เราเลือดถึกแล้วนะเราถึกแล้วนะแต่ว่าเราโดนยิงเยอะเกินไปนะครับเราต้องไปปรับพวก damage ของพวกเอเลี่ยนฝั่งตรงอื่นนะครับ ประมาณนี้นะครับนี่ ไม่เห็นดาวโลกแล้วปะ <laughs> สงสัยไปปรับอะไรภูมิประเทศให้มันปรับเปลี่ยนไปมั้งครับมันก็เลยไม่เห็นดาวโลกแล้วเนาะ โอเคก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องราวของคลิปในวันนี้นะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นอันดาวโลกเหมือนเดิมที่เห็นดาวโลกนะครับ ขอแคปไว้ทำหน้าจอ โอเคได้แล้วครับประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับของคลิปในวันนี้นะครับก็ไว้เจอกันในคลิปใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็สวัสดีทุกคนด้วย